เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆนะชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota ครับ Toyota สามห่วง รถใช้งานได้ปกติเลย เดินทางไกลสบาย แอร์เย็น ช่วงล่างดีครับ ไว้ขับกันแดดกันฝนสบายครับ เดินทางไกลได้เลยครับ กับราคาแค่ สองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเอง ราคาจักรยานเลยนะครับ กันแดดกันฝนเดินทางไกลได้ รถเอาไว้ใช้งานได้เลย รุ่นนี้อึดทนครับ สามห่วงทนหายห่วงฉายาเขาเลยนะครับ สีสันก็ตามรูปครับ มีซีดมีด้านบ้างตามอายุการใช้งาน บอดี้ยังสวยครับ สมบูรณ์เรียบๆ สะอาดสะอ้านนะซอกมุมเดิมๆ เล่มครบนะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ติดต่อนัดหมายเจ้าของได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่เราเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ